สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของ The Coach ห้องที่ปรึกษาครับ และวันนี้ผมแจ็คไรเดอร์พร้อมเปิดพื้นที่ตรงนี้ครับให้กับทุกๆความสงสัยมาร่วมกันไขข้อข้องใจที่เกิดขึ้นในทุกความสัมพันธ์นั่นเองครับวันนี้ผมมีคุณแม่ขอปรึกษานะครับหลายครั้งที่เรามีคุณแม่มานั่งคุยแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นห่วงว่าลูกเริ่มติดเพื่อนลูกวัยรุ่นจะกลับบ้านดึกขึ้นความสัมพันธ์มันห่างกันไปเรื่อยแต่วันนี้คุณแม่ที่มานั่งคุยกับเราครับคุณแม่เริ่มกังวลว่าลูกไม่ปล่อยเราไปไหนเลยแม่อย่าติดเพื่อนแม่อย่ากลับบ้านดึกแม่ดูแลตัวเองเยอะหน่อย แต่แม่อยากให้มีความเขาเรียกว่าผ่อนคลายนะครับในความเป็นห่วงนั้นของลูกบ้างนะครับทำอย่างไรดีวันนี้ต้องต้อนรับนะคุณแม่ขอปรึกษาของเราครับแม่ปอยครับคุณอัศนีพุ่มเข็มสวัสดีครับ
ค่ะ
เหมือนที่ผมเล่าเลยไหม
เหมือนเลย
ลูกตึงใส่เราตลอดเลยเอ่อทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นแม่ที่วัยรุ่นมาก
ใช ใช
อ่่านะครับอ่ะวันนี้จะได้คุยกับโค้ชของเราครับต้อนรับครูเคสดรเนตรปริยามุสิกชัยชุมชัยโยสวัสดีครับครูเคสครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละนะครับวันนี้แม่ปอยมีเวลายี่สิบนาทีในการคุยกับครูเคสแม่ปอยพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
ครูเคสพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
และถ้าพร้อมแล้วครับแม่ปอยปรึกษาครูเคสไปด้วยกันครับ ย้ำอีกทีนะคุณแม่มีลูกวัยรุ่นนะลูกนี่อายุประมาณ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดนะฮะเออแต่ว่าวันนี้เนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าลูกอ่ะห่วงเรามากห่วงเรามากติดเรามาก เห็นบอกว่าติดถึงขนาดถ้าคุณแม่ไม่ทำตามข้อตกลงเช่นการกลับบ้านห้ามกลับบ้านดึก ถ้ากลับดึกโดนล็อกประตูห้ามเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ถ้าล็อกแล้วหนูจะต้องมาเปิดกลางดึกต้องเสียค่าปรับด้วย
ต้องจ่ายตังค์ให้
<laughs> คุณแม่ต้องเสียค่าปรับให้ลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เยอะไป
หนักใจนะ <laughs> นิดนึงเนาะ
หนักใจว่าเอ อนะ เออเอออ่ะถ้างั้นมาที่ความหนักใจของแม่ปอยครับวันนี้อยากปรึกษาครูเคส
ค่ะ
ว่ายังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็อยากให้เขาแบบว่าเป็นวัยรุ่นนะเนาะ อยากให้เขาแบบได้ใช้ชีวิตที่เป็นวัยรุ่นที่ไปตามวัยของเขา ให้มันผ่อนคลายบ้างอะค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงเขาเป็นวัยรุ่นแบบไหน
ไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากเงี้ย
เขาเป็นวัยรุ่นแบบไหนที่ทำให้เราเป็นห่วง
เขา เขาอยากให้เขามีเพื่อนเยอะๆ อยากให้เขาแบบอาจจะเอาเราเป็นต้นแบบก็ได้มั้ง
อ๋อ
เราชอบมีเพื่อนแบบว่ามีสังคม มีกลุ่มเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าพี่ปิ๊นน่ะเขา เขาก็มีเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ เวลางานกลุ่มอะไรก็คือเขาก็เป็นแบบนั้นก็อยู่ในกลุ่มได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่านอกนั้นน่ะจะไม่มี อย่างเช่นการไปดูหนัง ไปเที่ยวเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องให้แม่ไปด้วย
โอ้
ใช่เขาชอบเขาชอบมีแม่ใกล้ๆเขาก็จะอุ่นใจไงค่ะ
แล้วมีไหมที่ อา เขาไปกับเพื่อนด้วย แต่เขาบอกให้เราไปด้วย อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็บอกว่าแม่ต้องไปกับหนูนั่นแหละ
อ้อ อ้อ
ต้องไปด้วยกัน
เป็นเคสพิเศษมากเลยครับครูเคสครับ นะครับ คุณแม่อยากให้เขาวาง
วางแม่ไว้บ้าง
วางแม่บ้าง ไปกันเองบ้าง
ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องเรียกเราไปทุกครั้ง
หรือบางทีก็ก็คือเราก็ไปส่งได้
อา
ก็เราก็เป็นห่วงนะคะไม่ใช่ว่าไม่เป็นห่วงแต่ว่าก็อยากให้เขาได้ไปอยู่กับเพื่อนเลยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องมีแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
เด็กๆเพื่อนๆเขาก็จะเกรงไงคะ
อ๋อ เหรอครับเออ
ใช่
ๆ แต่ดูลุ ลักษณะเพื่อนไม่น่าเกร็งนะครับ
เพื่อนไม่เกรงเพื่อนลูกอะก็ชอบแม่
ก็นี่ไง
เหมือนอยู่กลุ่มเดียวกัน
ยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งแบบ เออ อย่างงี้ลูกสบายใจที่จะชวนไปด้วยเลย
ใช่ใช่ค่ะเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไงคะ
แต่อยากให้ภาพ ภาพในหัวที่เราเห็น ก็คือลูกไปเดินไปเที่ยวของตัวเองบ้าง
ใช่
ไม่ต้องเอาเราไปด้วย
จริง
แบบนั้นครับ ครูเคสครับ
<chuckles>
โอ้ เป็นเคสพิเศษมาก ๆ เลยครับ ครูเคสครับ
ใช่คือแบบตรงกันข้ามกับบ้านอื่นเลยเนาะ <chuckles>
ใช่นะครับ เป็น ผมว่ามันก็มีบางบ้านแหละที่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ยังไม่ค่อยมีใครมาปรึกษาเราแบบนี้ครับ ครูเคสครับ
ค่ะ
ให้คำปรึกษาแม่ปอยหน่อยครับ
ค่ะ งั้น งั้นเดี๋ยวครูแคทจะชวนแม่ปอยมองสองเรื่องนะ
อา
เอาเรื่อง เรื่องที่เข้าบ้านไม่ได้นะ
บ้านไม่ได้ เรื่องเข้าบ้านไม่ได้
กับอันที่สองนะ ก็คือ เอ่อ ลูกไม่อยากไปกับเพื่อนแต่จะไปกับแม่
อืม
นะ เอาเรื่องเข้าบ้านไม่ได้ก่อนแม่ปอยนะคะ คือคุณแม่ออกไปข้างนอกเนี่ย อ่ะ คุณแม่ คุณแม่เป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะดู
อา
ดูปั๊บก็รู้เลยนะคะ ทีนี้การที่ เอ่อ เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เราจะกลับดึกอันนี้มันก็ มันเป็นเรื่องของ ของผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้อยากจะชวนแม่ปอยมองว่า ถึงแม้แม่ปอยจะบอกลูกแล้วว่าแม่จะกลับเที่ยงคืนนะนะคะ แต่น้องปอยเนี่ยนะคะ เอา เอาตั้งแต่คุณแม่ออกนอกบ้านเลยนะ สมมติคุณแม่ออกจากบ้านหกโมง
อืม
นะคะ น้องปริ้นต้องอยู่กับความรู้สึกอย่างไรหกชั่วโมงคะ
เขาก็คงคิดถึงเราอยากอยากให้เราไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แค่คิดถึงเหรอคะ ไอ้คิดถึงมันเราต้องคิดอยู่แล้วนะ
ใช่
อ่า มันมีความรู้สึก
เป็นห่วงเขาจะเป็นห่วง
อ่าทีนี้
ความรู้สึกเขาอะค่ะเขาจะเป็นห่วง
ค่ะ ทีนี้คนเราเนี่ยพอเป็นห่วง เป็นห่วง เป็นห่วง สองสาม ชั่วโมงก็โอเค รับมือไหว ทีนี้พอยิ่งดึกยิ่งเป็นห่วงหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น ความเป็นห่วงจากเนี่ย ห้า ยูนิต เป็น สิบ ยูนิต เป็น ห้าสิบ ยูนิต โอ้โห พอแม่กลับมาปั๊บ ความเป็นห่วงพุ่งขึ้นถึงขีดสูงสุดแล้ว ร้อย ยูนิต ตอนนั้นเนี่ยลูกรู้สึกยังไงคะ เมื่อแม่เดินเข้าบ้านมา อ๋อ แม่ แม่ แม่เคาะประตูแล้วลูกยังไม่เปิดให้ด้วย อ่า ตอนนั้นลูกรู้สึกยังไงคะ
แม่แม่ลูกก็แค่บอกว่าแม่โอนเงินมาให้หนูก่อน
อ่า
ห้าร้อยแล้วหนูจะลงมาเปิดประตูให้แม่
อันนั้นคือพฤติกรรมค่ะ ครู ครูแค่ชวนคุณแม่รับรู้ความรู้สึกของลูกค่ะก่อนที่ลูกจะมีพฤติกรรมแบบลงโทษแม่ละ
ค่ะ
แม่ต้องโอนเงินมาก่อน นั่นคือพฤติกรรมลงโทษแม่นะคะ แต่ว่าลูกรอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่าตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ ความรู้สึกบางประการใหญ่ขึ้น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  จนถึงจุดพีคนั่นคือความรู้สึกอะไรคะ
เขาก็น่าจะแบบห่วงมาก
ค่ะ
เป็นห่วงแบบมากๆเลย
ค่ะ ทีนี้คุณแม่ คุณแม่เคยห่วงใครมากๆไหมคะ เอ่อ ถ้าห่วงมากขึ้น มากขึ้น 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 เสร็จแล้วเปี้ยง เฮ้ย เขากลับมาแล้ว
นะก็จะเกรี้ยวกราด
คือความเป็นห่วงมันหายไปในทันที ซึ่งมนุษย์ทั่วไปควรจะดีใจใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเมื่ออะไรที่มันพอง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 ไปจนถึงจุดที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ ไอ้ความดีใจนั่นคือส่วนหนึ่งว่าอาแม่กลับแล้วนะคะ แต่มันเกิดความรู้สึกขัดแย้งบางประการค่ะ เพราะห่วงมากเหลือเกินนะคะ ดังนั้นไม่รู้จะจัดการกับความห่วง ซึ่งมันขยายออกขยายออกขยายออกไปเรื่อยๆอย่างไร จึงใช้ความโกรธมาปิดกั้นความรู้สึกเป็นห่วงนั้นค่ะ ดังนั้นคุณแม่เลยโดนไปหลายดอกเลยค่ะ คุณแม่กำลังถูกลงโทษ
เขาโกรธใส่ไหมครับคุณแม่เวลาที่ที่
นะคะ
เขาก็จะแอบงอนหน่อยๆเขาก็ไม่ได้
เกิด
ค่ะ
แบบเขาคือเขาไม่ได้เป็นเด็กอารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบงอนมั่งอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็แค่แบบไม่งั้นต้องโอนเงินเดี๋ยวจะให้โอนเพิ่มแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นประมาณออกแนวแนวนั้น
ค่ะ จริงๆแล้วความโกรธของมนุษย์เนี่ยค่ะ มีการแสดงออกสองทางฝั่งตรงกันข้ามเลยนะคะ บางคนแสดงออกแล้วทำลายล้าง นะ เช่นแบบด่าทอโมโหขว้างของนะคะ บางคนเนี่ยโกรธในฝั่งตรงกันข้าม คือน้อยใจค่ะ แต่มันคือความโกรธเหมือนกันค่ะ และความโกรธที่ว่านี้ไม่ใช่อยู่ดีมาโกรธแม่ ความโกรธเหล่านี้เนี่ยคือเครื่องมือในการจัดการกับอารมณ์กลัวค่ะ วิตกกังวล วิตกกังวลแล้วใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 เพราะฉะนั้นอยากให้คุณแม่เข้าใจความรู้สึกตรงนี้ นะคะ ทีนี้ขอให้คุณแม่ คุณแม่ไปเที่ยวได้ คุณแม่เที่ยวได้สนุกสนานค่ะ แต่ขอให้เข้าใจว่า เฮ้ย ความกังวลของลูกมันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 เราจะจัดการกับความกังวลใจอันนี้ของลูกได้อย่างไร ไม่ได้แปลว่าคุณแม่ห้ามไปเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่วิธีการจัดการที่ไม่ให้มันอัดไม่ให้มันพอง
อ่า
ไม่ให้รู้แหละ
พร้อมระเบิดอ่ะ
ยังไงก็ต้องกังวลยังไงเขาก็เป็นห่วงอันนี้รู้แล้ว
ใช่ ใช่
แต่สิ่งที่เคยผ่านมามันใหญ่อัดใหญ่อัดใหญ่แล้วก็ตู้มกลายเป็นงอนและเราก็ต้องมาเหนื่อยง้ออีก
อ่า อ่า
ใช่
ค่ะ
อืมทีนี้ในระหว่างทาง
อืม
น่าจะมีวิธีการที่ทำให้มันไม่ถูกอัดให้มันใหญ่ขึ้นได้ถูกต้องไหมครูเกต
อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยนะคะ เราควรจะทำยังไงนะคะ เช่นสมมติว่า คุณแม่ไปเที่ยวแล้วกำลังสนุกสนาน แล้ว แล้ว อ่า สั่งอะไรมากิน โอ้โห อร่อยมาก คุณแม่คะ ส่งรูปไปเลยค่ะ นะ ถ่ายปั๊บส่งรูปเลย เห็นไหม อย่างน้อยเขาก็ อ่า แม่ฉันอยู่ที่ร้านอาหาร อ่า หรือแม่ไปเล่นยิมก็ อ่า ถ่ายเลยนะ โอ้ แม่ฉันอยู่ที่โรงยิมนะคะ คือ คือให้เขารับรู้เป็นระยะ แต่ไม่ต้องถี่ แต่รับรู้เป็นระยะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่หกโมงเย็นนะ คุณแม่ไปทำอะไรบ้าง สมมติคุณแม่ไปออกกำลังกายก่อนก็ถ่ายมาสัก สักรูปนึงนะคะ อ่า พอสองทุ่มแม่ไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ถ่ายมาสักรูปนึงนะ อ่า แล้วเสร็จแล้ว อ่ะ พอกินเสร็จแล้วถ่ายรูปหมู่กับเพื่อน เอาส่งไปสักรูปนึงนะคะ ลูกก็จะค่อยๆคลายความกังวลใจลงไปทีละนิด ไม่ใช่ขยายขยายจนพร้อมระเบิดนะคะ นะคะ แล้วที่สำคัญ อ่ะ พอ พอเราทำให้ลูกกังวลใจลดลง ลดลง เพราะรู้ว่าแม่อยู่ที่ไหนนะคะ อ่ากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะลูก อันนี้ส่งข้อความหรือยกหูหาเขาเลยก็ได้นะคะ ลูกก็จะมีการเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็จะรู้ว่าอ่าคุณแม่ปลอดภัยนะอะไรอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเมื่อบรรยากาศดีๆ อารมณ์ดีๆกันแล้วนะคะ ก็อาจจะแบบนั่งพูดคุยกันนะคะ เพื่อคุณแม่จะได้รู้ว่าลูกห่วงแม่นะจริงๆเขาห่วงเรื่องอะไรค่ะ คือตอนนี้คุณแม่รับรู้ว่าลูกห่วง แต่คุณแม่รู้ไหมคะว่าลูกห่วงเรื่องอะไร
เคยคุยไหม
พี่พี่ปิ่นรู้ค่ะว่าแม่สายตาสั้น
อ่า
แล้วเขากลัวเรื่องขับรถ
อ่าโอเคแล้วคุณแม่มีวิธีการทำให้เขาคลายความกังวลใจเรื่องคุณแม่สายตาสั้นและขับรถตอนกลางคืนไม่ค่อยจะปลอดภัยเนี่ยอย่างไรคะ
อ่า
แม่ไปตัดแว่นมาแล้ว
อ่า
ไม่ได้ใส่
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แม่ไปตัดแว่นเออ
อ่าอ้าวถูกต้องอ่ะเพราะแม่ไปตัดแว่นมาแล้วเนี่ยแล้วคุณแม่ได้ได้เล่าให้ลูกฟังไหมบอกเอ้ยไอ้แว่นคู่นี้มันดีจริงๆนะ
เออ
ไม่ยังไม่เคยบอก
ลูก อ้าวต้องแม่ต้องบอกสิใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้ขับรถตอนกลางคืนนะไม่มีแสงแบบอะไรเป็นแกลที่มารบกวนแม่บอกเขาสิคะเขาจะได้ไม่ห่วงนะคะใช่ไหมบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยแว่นคู่ใหม่นี่มันสุดยอดนะมันตัดแสงแม่ได้เห็นชัดเจน
ค่ะได้ค่ะ
โอ้เนาะคุณแม่เนาะ
ได้ค่ะ
มันมันนิดเดียวเองเนาะ
นิดเดียวนิดเดียวเขา
ที่
อืม
ห่วงเขาห่วงจริง
เราเคยอาจจะมองข้ามที่เราอาจจะยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยผลลัพธ์อย่างที่ครูเคสจริงๆครูเคสค่อยๆประกอบร่างให้แม่เห็นนะนะเพราะว่าเออบางทีบางทีถ้าคุณแม่ไม่รู้ตด ที่มาที่ไปของความรู้สึกนั้นคุณแม่ก็จะมองแต่ว่าโอ้ยทำไมลูกถึงติดชั้นขนาด
ใช่ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะวันนี้เห็นทั้งกระบวนการเนาะดีเนาะ
ดีค่ะดี
ดีเลยนะฮะอ่ะโอเคเคลียร์นะ
ดีเลย ค่ะ
สิบนาทีกว่าๆที่เหลือกับคำถามในประเด็นต่อไปถ้าพร้อมแล้วครับแม่ปอยปรึกษาครูเคสครับ
ค่ะ ก็คืออยากให้อยากให้ลูกได้แบบมีพื้นที่หมายถึงระยะระยะห่าง
ก็คืออีกหนึ่งประเด็นที่ครูเคสติดอยู่ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็คือ อยากให้เขามีพื้นที่มีส่วนตัวอยากให้เขามีระยะห่างจากแม่บ้าง
ใช่ค่ะ
อยากให้เขาเติบโตเป็นวัยรุ่นเต็มตัวเพราะเราก็เคยผ่านจุดนั้นมา
ให้เขาได้ใช้ชีวิตที่เป็นวัยรุ่น บ้างอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าแม่เนี่ยก็คือจะบอกว่าเลี้ยงลูกแบบเป็นวัยรุ่นจ๋าเลยเพราะว่าก็เอาตัวเองนั่นแหละค่ะ
ก็เราเป็นวัยรุ่นเนี่ย
เป็นคนเลี้ยงใช่ เขาเป็นอย่างนั้นไงคะ
นะฮะ เออแต่แต่เขายังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นที่เรารู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับวัยเขา
ใช่เขาเขายังไม่ไป ใช่ค่ะ
เออนะฮะอ่ะ
ค่ะ
แบบนี้ฮะครูเคสครับเป็นคำถามพิเศษนะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครูเคสครับให้คำปรึกษาแม่ปอยครับ
ค่ะ ค่ะการการที่จะให้ลูกเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะคะเอ่อบางทีเราอย่าเอาตัวเองไปเป็นไม้บรรทัดนะคะ นะคะอ่ะสุคุณแม่ได้ดูเป็นวัยรุ่นที่เปรี้ยวมากเลยลูกเขาไม่จำเป็นต้องเหมือนแม่นะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องดูเขาเติบโตอย่างที่เขาเป็น นะคะอันนี้เราอาจจะมาดูพฤติกรรมย่อยๆก็ได้นะคะเช่นลูกเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวกับเพื่อนไปเดินห้างหรืออะไรก็ตามเนี่ย เขารู้สึกยังไงคะเขาถึงให้แม่ไปด้วย
เขาน่าจะอุ่นใจค่ะ
คำว่าอุ่นใจเจาะลึกลงไปสิคะ แสดงว่าเขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างถ้าแม่ไม่ไปด้วย
เขาเหมือนน่าจะขาดแม่ไม่ได้เลย อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบ
ไม่ มันมีความรู้สึกบางอย่าง ที่เกิดขึ้นในใจเขาเขาจึงเอาแม่ไปด้วยเพื่อความอุ่นใจความรู้สึกนั้นคืออะไรคะ
น่าจะรักมากเลย
ไม่น่าใช่ค่ะ ไม่น่าใช่เพราะเพราะความรักยังไงเขารักแม่อยู่แล้วค่ะรักแม่ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะเรากำลังพูดถึงเหตุการณ์
อืม
ความรู้สึก
ที่ที่ลูกกำลังไปเดินห้างกับเพื่อน
อา
นะแล้วมีความรู้สึกอะไรบางอย่างคุณแม่ต้องหาให้เจอเขาจึงเอาแม่ไปด้วยเพื่อความอุ่นใจ
อา
ไม่มั่นใจน่ะค่ะ
อืม
อ่ะ
ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะไม่มั่นใจไหม
เขาไม่มั่นใจไม่มั่นใจเรื่องอะไรคะ
โอ้ ลึกลงไปอีกครับคุณแม่
อืม
อืม
ต้องค่อยๆเจาะลงไป
ถ้าที่คิดไว้ก็คือแบบว่ากลัวตังค์ไม่พอใช้หรือเปล่า แต่อันเนี้ยเราก็เป็น เป็นที่เราคิดเอง
ไม่เป็นไรคิดได้คุณแม่
คิด
ใช่
คิดได้คิดได้
ได้
ๆแบบว่าถ้าแม่ไปฉันจะจ่ายเต็มที่เลยจ้ะ
เป็นประเด็นเหมือนกัน
อะไรอย่างงี้
โอเค
เออ
เออ
แล้วแล้วปัญหาอย่างนี้ถ้าแม่ไม่ไปด้วยแม่แก้ไขปัญหานี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ก็คือ ก็คือให้ตังค์ไป แต่ก็มีจำนวนที่จำกัด แต่ว่าถ้าแม่ไปก็เต็มที่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะปัญหาเรื่องเงินนี่มันแก้ง่ายมาก
ใช่แต่ก็คิดว่ามันก็ไม่ ช น่าจะใช่เป็นประเด็นหลัก
ไม่ใช่มันมันคือประเด็นที่ทำให้แม่หลงทางเป็นไปได้ไหมคะว่าลูกเนี่ยไม่รู้จะคุยกับเพื่อนอย่างไร
ใช่ค่ะ อืม
นะลูกไม่รู้จะเชื่อมความสัมพันธ์กับเพื่อนได้อย่างไรคือในที่โรงเรียนเนี่ยความสัมพันธ์ที่ที่ทำรายงานด้วยกันเนี่ยอันนี้มันไม่ต้องคิดไงมันไม่ต้องคิดเพราะว่ามันมีโจทย์มาแล้วก็คือต้องทำรายงานร่วมกัน
ค่ะ
ไม่ต้องเชื่อมความสัมพันธ์อะไรแต่การไปเดินเล่นไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะลูกอาจจะไม่รู้ว่าจะเชื่อมความสัมพันธ์กับกับเพื่อนๆได้อย่างไรมีแม่ไปด้วยดีกว่าแม่ฉันคุยเก่ง เห็นไหมแม่ก็จะสร้างบรรยากาศอาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าถูกไหมคะบางทีเด็กๆบางทีก็ไม่รู้ว่าจะจะคุยกับเพื่อนๆ
ใช่
small talk ได้อย่างไรเพราะเด็กบางคนก็จะชินกับ setting ในโรงเรียนเรื่องพูดคุยก็เป็นเรื่องในโรงเรียนทีนี้พอเปลี่ยน setting นะไปที่ห้างปั๊บเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าฉันควรจะคุยอะไรหรือประการที่สองไม่รู้ว่าฉันควรจะทำตัวอย่างไร เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่นี่เป็นสิ่งที่บางทีเราอาจจะต้องเอ่อเตรียมเหมือนคล้ายๆติวติวเขาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเหมือน rehearse นะให้เขาลองซ้อมดูก่อนซิว่าเออถ้าเป็นกรณีอย่างนี้หนูจะพูดกับเพื่อนยังไงถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างนี้หนูจะคุยกับเพื่อนยังไงนะคะก็จะทำให้เขามีความเชื่อมั่นมากขึ้น
ค่ะ ใช่ เพราะว่าเหมือนพี่ปิ๊นเขาก็จะ พ พูดน้อย พูดน้อยกว่าที่ ที่แม่เป็นน่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะคืออย่างนี้บางทีนะเนื่องจากลูกเนี่ยจะเห็นแม่เป็นฮีโร่ นะบ้านที่ลูกเห็นพ่อแม่เป็นฮีโร่เนี่ยบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาดีไม่พอ เห็นไหมเขาก็เลยไม่มีโอกาสได้ explore ตัวเองไม่มีโอกาสได้หันกลับมามองตัวเองแล้วทดลองนะทดลองดูว่าเอองั้นฉันทดลองคุยกับเพื่อนอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยอยากจะให้คุณแม่เนี่ยลองลองค่อยๆไกด์เขานิดๆว่าเออไปกับเพื่อนเนี่ยให้ทำตัวยังไงคุยยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม อืม เคยลองยังครับ?
ก็ยังนะคะ
ก็ยังเนาะ
ก็ชวนก็ถ้าลูกชวนก็คือไปด้วยตลอดเลยก็เลยไม่ได้
ก็ไปแล้วแล้วก็
ไปไปแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นศูนย์กลางเอ่อ center of attraction ถูกไหม
ใช่
อืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นลูกก็จะยิ่งเหี่ยวยิ่งหงอยยิ่งจ๋อยแล้วก็เลยแบบฉันก็ไม่รู้จะคุยกับเพื่อนยังไงเพราะว่าแม่ฉันเนี่ยเอ่อแย่งซีนไปแล้ว
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืม
อืมอืมซึ่งเขาก็พอใจในที่คุณแม่แย่งซีนด้วยเขาก็รู้สึกว่าเอองั้นแม่ไปเถอะ
อืม <laughs>
ถูกไหมเออ
ใช่ใช่ใช่เขาเขาก็เลยจะจะจะมีความสุขกับเพื่อนโดยการเฝ้าสังเกตความสุขของเพื่อนๆและคุณแม่ค่ะ
เลย โอ
แต่เขาไม่ได้มีประสบการณ์ตรงตรงนั้นไง
้ เออ
นะ
เออมองในมุมหนึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าสบายใจนะครับเพราะว่าลูกก็ยังไว้ใจเราอยู่ลูกก็ยังแบ่บรักเรามากๆอย่างนี้แต่มองในอีกมุมหนึ่งนะคุณแม่ที่เรานั่งคุยในพื้นที่ตรงนี้มาโดยตลอดเนี่ย
ค่ะ ใช ค่ะ
ผมเองก็จะได้ เอ่อซึมซับคำคำหนึ่งว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกอย่างรู้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้อยู่กับลูก
ใช่
ซึ่งผมว่าที่คุณแม่มานั่งกังวลตรงเนี้ยเพราะคุณแม่เห็นประเด็นนั้นถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่
เรารู้ว่ามันไม่มีอะไรที่มัน
แน่นอน
แน่นอนไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนแต่วันเนี้ย
ใช่
ลูกโตขนาดนี้แล้วเรายังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมอยู่
อืม
ด้วยตัวเขาเองถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นปัญหาแบบ
เป็นห่วง
นอกจากนอกจากซ้อมเมื่อกี้ฮะครูเคสมีคำแนะนำอะไรไหมถ้าลึกลงไปขนาดนี้ฮะครูเคสว่าเพื่อเตรียมความพร้อมให้วันหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าไม่มีเรา
อืม
เขาจะอยู่ได้อย่างมีความสุข
ค่ะคือคือจริงๆเนี่ยเอ่อเราอยากจะรู้ว่าลูกเราพร้อมเอ่อในเรื่องการปรับตัวเข้าหาผู้อื่นได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะเราต้องดูว่าเขาเนี่ยเห็นผู้อื่นเป็นอย่างไร นะคะเอ่อเราเคยสอนให้ลูกเนี่ยเอ่อสังเกตผู้อื่นหรือไม่ นะคะแล้วลองฟังว่าลูกเขาเอ่อสามารถเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นหรือไม่ลูกสามารถวิเคราะห์ได้ไหมว่าคนคนนี้เป็นอย่างไร นะคะแล้วเมื่อลูกเอ่อวิเคราะห์แล้วว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนี้นะแม่เขาเห็นแก่ตัวนะแล้วลูกรู้ไหมว่าลูกจะดีลกับคนเห็นแก่ตัวได้อย่างไร เนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ที่เราจะต้องแบบค่อยๆให้เขามีเขาเรียกเหมือนมีอาวุธติดมือหรือว่ามีภูมิคุ้มกันนะคะ
แต่ในเคสนี้สามารถเกิดขึ้นได้โดยการซ้อมเนาะ เคส
คือคือคำว่าซอฟต์ในที่นี้คือการแบบว่าเอ่อพูดคุยเหมือนเพื่อนคุยกันนะคะจริงๆจะใช้คำว่าแบบนินทาเพื่อนลูกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยลูกเขาจะรู้สึกสบายใจที่จะจะพูดคุยกับแม่ถึงเรื่องเพื่อนของเขา
อ่า ครับ อืม
อ่าแล้วเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้เองว่าอ๋อแล้วเพื่อนคนนี้เนี่ยนิสัยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เออแล้วถ้าเพื่อนมาทำอย่างนี้แล้วเขาควรจะทำยังไง
อืม โอเค
ค่ะ
สบายใจมากขึ้นเนาะ
สบายใจขึ้นค่ะ
อ่านะครับคุณแม่ยังมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยฮะยังมีประเด็นที่เอออยากจะถามครูเคสอยู่เนาะถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครูเคสครับ
ก็ก็คือที่ตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงลูกอ่ะก็จะเลี้ยงให้เหมือนไม่ ไม่ได้อยากจะเป็นแบบว่าที่เป็นแม่จ๋าค่ะอยากจะเป็นเพื่อนที่เดินไปด้วยกันกับลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยอยากให้ได้ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น feel เนี้ยค่ะ
อืมอยากให้มีอยากให้มีความสัมพันธ์
ค่ะ
แบบ
ที่ดี
เพื่อนใช่
แบบเพื่อน
อ่า
อย่างยาวนาน
ใช่
ดีมากเลยค่ะคุณแม่ดีที่สุดเลยนะคะแต่คุณแม่ต้องถามตัวเองว่าลูกชอบเพื่อนอย่างไร อา
อืม
นะ คือ คือ คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมากเลย แล้วคุยกับใครเข้ากันได้แบบทุกวงเลยอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะ แต่ต้องถามว่าลูกชอบเพื่อนอย่างไร เราก็เป็นเพื่อนอย่างนั้นให้ลูก แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ บางทีลูกชอบเพื่อนแบบเงียบๆนะ คุยกันกระหนุงกระหนิง ไม่ต้องเยอะคนสองคนก็ได้ แต่คุณแม่อาจจะเป็นคนที่แบบว่าทุกคนฉัน pay attention กับเพื่อนของฉันทั้งฝูงอย่างเงี้ย ซึ่งมันต่างกันไง
ซึ่งตรงนี้คุณแม่รู้คำตอบหรือยังด้วยใช่ไหมฮะครูเคสที่ถามแบบเนี้ย
ถ้าเรา เออ เออใช่
เออคุณคุณแม่รู้หรือยังว่าลูกเนี่ยจริงจริตลูกเนี่ย
ใช
ชอบ่เพื่อนแบบไหน
ไม่แน่ใจเพราะว่า เพื่อนกลุ่มที่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กเรียบร้อยอะค่ะ
เออ
อ่า
แล้วแม่เข้าได้กับทุกคน
คือพี่ปิ๊นนะเขามีเพื่อนหลายกลุ่ม เขามีเพื่อนหลายกลุ่มเขาเหมือนทำกิจกรรมเยอะค่ะไปเข้าแคมป์เขาก็มีเพื่อนอีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ยเขาเป็นเด็กกิจกรรมไงคะ
อ่า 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 โอ้
อืมอืมอืม
ใช่เขาก็เลยยังมองไม่ออกว่าเขายังไงแต่ว่าแต่ที่เราดูก็คือเขาอยู่กับเราอะเขาก็แบบเขาก็สนุกเขาก็จอยดี
อืม
อ่า
มันก็เลยยากอะค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นเราก็แค่ทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีนะคะกฎง่ายๆเลยนะคะเป็นเพื่อนกับลูกวัยรุ่นเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งไม่ขัดคอ <laughs> ไม่ไม่สั่งไม่สอนตรงๆนะแต่เปลี่ยนเป็นแบบว่าชวนพูดคุยนะฟังความคิดเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้สึกแล้วก็เรื่องราวของเราให้ลูกฟังบ้างนะอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นเพื่อนที่ดีกับลูกแล้วและกฎเหล็กข้อสำคัญเลยนะเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มีกฎเนี่ยสามสี่ข้อเนี่ยคุณแม่มีครบไหมฮะ
มีเกือบครบอะค่ะ
เกือบครบ
ใช่
ขาดตรงไหน ในระหว่างอ่า
ผู้ฟังที่ดี
<laughs>
ขาดขาดความเป็นผู้ฟังที่ดีครูเคสครับนิดเดียวครับ
เออคือการเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยจะทำให้คนที่เขากำลังเล่าเรื่องให้เราฟังอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะประการแรกเลยเขาจะรู้สึกดีกับเราแน่นอนเลยเพราะว่าเฮ้ยเธอสนใจเรื่องราวของฉัน
ครับ
นะคะประการที่สองทำให้ผู้ที่กำลังอ้าปากเล่าเล่าเล่าเนี่ยเกิดการตกผลึกค่ะและเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วก็เห็นทางออกของชีวิตหรือการแก้ปัญหาของเขาด้วยค่ะ
อืมแต่วันนี้ก็หลายประเด็นที่คุณแม่นะฮะสบายใจขึ้นเนาะ
ค่ะใช่ใช่ดีเลยค่ะ
อ๋อนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับแม่ปอยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และขอบคุณครูเคสเช่นเคยขอบคุณครับ
รู้สึกว่าเปิดโลกแล้วก็ทำให้แม่รู้สึกว่า ได้เข้าใจลูกในมุมอีกมุมหนึ่งอะค่ะแล้วก็คิดว่ากลับไปเนี่ยจะ นำไปปรับปรุงแล้วก็เอาไปปรับใช้ แล้วก็ อยากให้ลูกด้วยความที่เราอยากให้ลูกมีความสุขแล้วเราก็มีความสุขด้วยนะคะคำแนะนำวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับทั้งแม่ปอยแล้วก็น้องปิ้นมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มีรายการดีๆแบบนี้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ซึ่งมีความโดดเด่นค่อนข้างมากเนี่ย ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยลูกๆอาจจะมองว่าเออคือเขาไม่สามารถโดดเด่นได้เหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเด็กที่เงียบๆหรือว่าขาดความเชื่อมั่นในตนเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอ่อค่อยๆนะคะให้ลูกๆเนี่ยได้สำรวจความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เขาทำนะคะว่าเขาทำเพราะเหตุผลอะไรแล้วเขารู้สึกอย่างไรเขาก็จะค่อยๆเกิดความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้นค่ะ